ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านเดินทางไปตรวจเยี่ยมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะคะท่านไปหารือแนวทางจัดการปัญหาช้างป่าโดยตั้งเป้าค่ะว่าต้องไม่มีคนตายจากช้างป่าค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านเดินทางไปตรวจเยี่ยมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวโดยมีนายเอกชัยแสนดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว นายเกรียงไกรปัญญาพงศธรในอำเภอสอยดาวพร้อมด้วยผู้นำชุมชนอาสาเฝ้าระวังช้างป่าร่วมให้ข้อมูลรวมทั้งแนวทางป้องกันช้างป่าโดยในการหารือนะคะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเสนอแนวทางการใช้กล้อง เอ็น แคป หรือว่ากล้องดักถ่ายสัตว์ป่าแบบเรียลไทม์ที่ปัจจุบันทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีอยู่จำนวนประมาณ ยี่สิบ ตัวแต่ว่าปัจจุบันนำมาใช้งานได้แค่เพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายรายเดือนของผู้ใช้บริการนั่นเอง ซึ่งในที่ประชุมวางกรอบแนวทางการใช้กล้องถ่ายภาพแบบเรียลไทม์นี้ แจ้งเตือนการเข้าพื้นที่ของช้างป่าไปยังชุมชนกลุ่มอาสาเฝ้าระวังช้างป่าในการทำงานติดตามผลักดันให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเลือกจุดเสี่ยงที่ช้างเข้าออกเป็นประจำแล้วก็จะดำเนินการนำร่องในหมู่บ้านจัดซื้ออุปกรณ์กล้อง เอ็น แคป มาใช้เฝ้าระวังช้างป่าพร้อมทั้งจัดทำระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มแสงสว่างในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ช่วยลดความเสี่ยงได้ส่วนหนึ่งด้วย สำหรับในเขตพื้นที่รับผิดชอบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวมีช้างวนเวียนหากินอยู่ประมาณ ห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า ตัวนะคะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งเขตสอยดาวเหนือและฝั่งทับไซบริเวณพื้นที่ค่ายเทวาพิทักษ์อีกกว่า สามพันเจ็ดร้อย ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าทึบมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีช้างจำนวนหนาแน่นซึ่งก็จะมีการขยายพันธุ์เฉลี่ยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ยากต่อการควบคุมประชากรช้างด้วย และการทำงานของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวที่ทำงานร่วมกับชุมชนหน่วยอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างในพื้นที่มาตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีนะคะ มีการขับเคลื่อนทั้งด้านงบประมาณเพื่อทำคูกันช้างทำแปลงทุ่งหญ้าและโครงการทำศูนย์กักกันทั้งหมดมีเป้าหมายก็คือเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทั้งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านในพื้นที่และกับตัวช้างป่าเองด้วยค่ะ
เอ่อทำยังไงเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าแนวป้องกันช้างเนี่ยเราจะทำยังไงซึ่งตอนนี้ท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบจหัวหน้าเนี่ยกำลังเสนอความคิดว่าเอ่อเรามีอาสาผลักดันช้างอยู่แล้วนะครับที่นี่ก็ประมาณสองร้อยชีวิตได้นะครับก็กราบเรียนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ทำยังไงเนี่ยให้ทางอาสาผลักดันช้างเนี่ยเอ่อเหนื่อยน้อยลงนะกำลังคุยกันว่าท่านนายกเนี่ยท่านก็เสนอว่ามีแนวอะไรนะจับความเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์หรือหรือกล้องเนี่ยท่านท่านหัวหน้าอุทยานก็บอกมีกล้องอย่างเงี้ยก็ลองคุยดูท่านนายอำเภอรับภาษาว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยไปนำร่องสักจุดสองจุดก่อนนะครับก็กราบเรียนว่าเอ่อไอแนวไอแนวช้างลงเนี่ยเราจะเพิ่มแสงสว่างยังไง มีสิ่งจับความเคลื่อนไหวยังไงนะกำลังคุยอยู่ก็เป็นแนวที่ว่าถ้าเราสามารถทำมันนี้ได้ผมเชื่อว่าเราน่าจะลดความสูญเสียของเราได้นะครับว่าไม่ว่าชีวิตหรือทรัพย์สินเนี่ยน่าจะน้อยลงหรือศูนย์เลยก็ได้นะครับ
ภายหลังการหารือนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นายสัตวแพทย์ที่ทำหน้าที่ดูแลลูกช้างป่าตุลาช้างป่าพลัดหลงจากฝูงคาดอายุประมาณหนึ่งเดือนปัจจุบันตอนนี้น้องแข็งแรงดีค่ะแต่ว่ามาตรฐานน้ำหนักยังคงต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยเล็กน้อยเพราะเนื่องจากนมที่กินเป็นนมสังเคราะห์สำหรับทารกไม่ใช่นมช้างโดยตรงแต่โดยรวมก็มีสุขภาพแข็งแรงดีซุกซนตามวัยแล้วก็ติดพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ทางด้านของนายเอกชัยแสนดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวท่านเปิดเผยบอกว่าแผนการดูแลช้างตุลาตอนนี้มีความจำเป็นต้องหาช้างแม่ลูกอ่อนรับเลี้ยงนะคะโดยเร็วก็เพื่อให้ลูกช้างตุลาได้รับนมแม่ตามวัยจนสุขภาพแข็งแรงซึ่งถ้าหากเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้ในอนาคตก็คาดว่าจะมีแผนในการส่งช้างตุลาคืนฝูงต่อไปด้วยค่ะ